สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน คุณครูแอนนะคะ ในวันนี้นะคะ คุณครูจะมาสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ของน้องประถมศึกษาปีที่1นะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่1ค่ะ ในหัวข้อเรื่องสิ่งรอบตัวเรา นะคะ เนื้อหาจะเป็นอย่างไรนั้น ไปดูกันเลยค่ะ สิ่งที่อยู่รอบตัวเรามีอะไรบ้าง นักเรียนชั้นป.1 คงจะยังสงสัยอยู่ใช่ไหมคะ สิ่งที่อยู่รอบตัวเรานะคะก็คือทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รายล้อมรอบตัวเราเลยค่ะนักเรียน อย่างคุณครูตอนนี้นะคะ ก็สิ่งที่อยู่รอบตัวคุณครูนะคะ ก็มี ถุงหนัง1ใบค่ะ สมุด1เล่มค่ะ สรุปแล้วก็คือทุกสิ่งทุกอย่างเลยที่อยู่รายล้อมรอบตัวเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นคน สัตว์ หรือสิ่งของนะคะ ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่อยู่รอบตัวเราทั้งสิ้นนะคะ นอกจากนั้นสิ่งที่อยู่รอบตัวเรานะคะลูก มีทั้งสิ่งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิตค่ะ สิ่งมีชีวิตก็คือสิ่งมีชีวิตคือสิ่งที่ขยับตัวได้ วิ่งไปวิ่งมาได้ใช่ไหมคะ แต่สิ่งที่ไม่มีชีวิตก็คือสิ่งที่ไม่สามารถขยับไปไหนได้เลย อย่างถุงใบนี้นั่นเองค่ะ ก็วิ่งไปไหนไม่ได้นะคะ ถ้าคุณครูไม่ถือเข้าไปด้วยใช่ไหมคะ และวันนี้นะคะ สิ่งที่คุณครูแอนนะคะ จะพามารู้จักกัน และก็แนะนำให้เด็กๆชั้นป.1 รู้จักนะคะ ก็คือสิ่งมีชีวิตนั่นเองค่ะ สิ่งมีชีวิตนะคะ ก็คือสิ่งที่สามารถขยับและก็วิ่งไปวิ่งมาได้ มีความต้องการอาหารน้ำและอากาศในการดำรงชีวิตนะคะ แบ่งออกเป็น2ประเภทดังนี้ค่ะ สิ่งมีชีวิตที่อยู่รอบตัวเรา 2ประเภทเด่นๆที่คุณครูยกตัวอย่างให้ดู เห็นน้องสุนัขตัวนี้ไหมคะ หรือเราเรียกน้องหมานะคะ น้องหมาน่ารักน่าชังตัวนี้กับทุ่งดอกทานตะวัน น้องหมา คือสัตว์ ดอกทานตะวันเป็นพืช สัตว์และพืชมีรูปร่างที่แตกต่างกันไปนะคะนักเรียน สัตว์จะส่งเสียงได้ วิ่งได้เล่นได้ค่ะ ส่วนพืชนะคะก็คือต้นไม้ใบหญ้าที่อยู่รายล้อมรอบตัวเรา ต้นไม้ใบหญ้าเหล่านี้ส่งเสียงไม่ได้ค่ะ เขาจะขยับได้นิดหน่อย แต่ก็เคลื่อนที่ไม่ได้เหมือนน้องหมานะคะ พืชและสัตว์จะมีความแตกต่างกันโดยมีรูปร่างที่แตกต่างกันนะคะ เป็นอย่างไรนั้น ไปดูกันเลยค่ะ พืชและสัตว์แตกต่างกันอย่างไรนะ นักเรียนคงสงสัยแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวครูแอนจะพาไปรู้จักกันเลย พืชนะคะมีรูปร่างที่แตกต่างจากสัตว์ดังนี้ค่ะ พืชมีส่วนประกอบหรืออวัยวะ และรูปร่างเป็นแบบนี้โดยจะประกอบไปด้วย ดอกค่ะ พืชโดยส่วนใหญ่จะมีดอกนะคะ สีสันสวยงาม ต่อไปพืชประกอบไปด้วยใบค่ะ ใบจะมีสีเขียวนะคะ ต่อไปผลค่ะ ผลก็คือส่วนที่เราเอามารับประทานหรือกินนะคะ ต่อไปรากค่ะ รากคือส่วนที่อยู่ใต้ดินนะคะนักเรียน เราจะมองไม่เห็นนะคะ เพราะเขาจะฝังอยู่ใต้ดินเท่านั้นนะคะ เราจะมองไม่เห็นรากเลยนะคะ รากมีหน้าที่ดูดน้ำและธาตุอาหารมาหล่อเลี้ยงต้นพืชของเรานั่นเองค่ะ และก็ยังมีเมล็ดที่อยู่ในผลด้วยนะคะ ทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ต้นพืชประกอบไปด้วยส่วนประกอบดังนี้ 1 ดอก 2 ใบ 3 ผล 4 ราก และ 5 เมล็ดนั่นเองค่ะ ต่อไปเราไปดูสัตว์กันนะคะ น้องหมาตัวนี้นะคะ มีอวัยวะต่างๆ ที่แตกต่างจากพืชโดยสิ้นเชิงเลย น้องหมาวิ่งเล่นได้ เห่าได้นะคะ และมีอวัยวะต่างๆ ดังนี้ค่ะ น้องหมามีตา หู จมูก หาง ปาก เท้า และขาค่ะ ทวนซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ สัตว์มีอวัยวะต่างๆ ดังนี้ 1 ตา 2 หู 3 จมูก 4 ปาก 5 เท้า 6 หาง 7 ขาค่ะ นักเรียนจำได้ใช่ไหมคะ ว่าสัตว์และพืชมีรูปร่างที่แตกต่างกันอย่างไร ไปทำกิจกรรมกันเลยค่ะ กิจกรรมแรกนะคะ คุณครูอยากให้นักเรียน บอกส่วนประกอบของต้นพืชต้นนี้ค่ะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ มีอะไรบ้างนะ และอวัยวะของสัตว์ตัวนี้ค่ะ หรือน้องหมาตัวนี้นะคะ คุณครูอยากให้นักเรียนนะคะ คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้เลยนะคะว่า พืช ประกอบไปด้วยส่วนประกอบอะไรบ้างและสัตว์มีอวัยวะอะไรบ้างนะคะ อย่าลืมทำการบ้านให้คุณครูด้วยนะคะ อาจจะเม้นเป็นตัวอักษรหรืออัดวิดีโอส่งมาใต้คลิปนี้ก็ได้นะคะสำหรับคุณครูขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันชั่วโมงหน้านะคะนักเรียน บ๊ายบายค่ะ